เราก็กลับมาเหมือนเดิมนะ ตอนนี้คนที่หายไปไหนไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยรอเขา ผมนี่มาในนามเชน ผู้ออกของ damage แล้วกลายเป็นแทง ยอมแล้วมึง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
This is direction
นี่ไง มาแล้วมันมาแล้ว
ใครฟาร์มอ่ะ
กูต้อง เล่นแทงเหมือนเดิมดีกว่าไปเล่นละ ได้ไหม ไป
อะไรวะ
ไป ไปบนไปบนไปไปบนไปไปบนเถอะ ไปบนเถอะ
ไอ้เหี้ยกูคิดถึงไอเทมนี้จังเลย
With balanced steps.
เอ๊ะ เดี๋ยวมีป่า อ้าวกลางแล้วกัน
ไม่มี
มีสัตว์
เอาแล้ว ลบ
แม่งกูอัพอะไรมาตอนแรกวะ
Press on.
ที่
ไม่รู้ว่ะ นั่นดิ เฮ้ย
อ้าว <laughs> เกิดเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
Sound.
อ้าวกำ <coughs> นะฮะเราจะอธิบายถึงทีมเราให้ฟังนะ ฝั่งเรามี
ช่วงนี้นี่เปลี่ยนใหม่
เป็นมีเชนกับ ตัวเฮียเหรอชื่ออะไรทารอนอยู่ข้างล่าง ส่วนอาเซียไม่รู้คิดเฮียไปอยู่ไปเป็นฟาร์มแทนนะแล้วก็เป็นทันเดอร์ที่เป็น top นะฮะ ส่วน mid นี่พลิกผันในชีวิตของเขามากนะฮะจาก
Tread
ทำไมคิดงั้นวะ
ADC เป็น mid lane เฉยเลย
ทำไมคิดงั้นวะ ทำไมคิดงั้นวะ
ฮะ
มึงไม่รู้เหรอกูเคยหยิบเชนมาแล้วครั้งนั้นไม่ชนะด้วยนะเว้ย มีเรื่องกันแล้ว
มึงอ่านแล้วเหรอ
ฮะอัดก็งานแล้วโถ
ถือว่าสีเหี้ย ฝั่งทีมนู้นน่ามีการเลยเป็น top นะ ADC เป็นเอสเรียวแล้วก็ mid เป็นยาสุโอะแต่ทีโมยังหายสับสูญนะ
อ้าวฉันเจ็บ เช้าแม่งฝนตกหนักสัสอะ ทำได้แค่นี้เองเหรอ เออ
คีบแม่งรุนแรงที่ไหน ที่เกียจจะคุยกับคีย์แล้วเชิงเนี่ย กูไปเจอคลิป .A แล้วกูต้องมาเจอคลิปใน L อีกโอ้
ช่วงนี้คีปแม่งรุนแรงอะ
เดี๋ยว
โอ้โหอันนี้เฮีย เอ้ยแทนสองตายหนึ่งอ้าวนั่นแหละ
เมื่อกี้ล้วงเอสเรียวไม่ทันจริงๆผมเป็นนิก
เหนือ
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> เรียบร้อยสัตว์อย่ารอดเลย
เรารักนายห่วงใจเราก็เป็นนักฆ่ามาตั้งนานแล้ว
กูก็
แล้วกูก็ไปกินหมูกระทะปะวะ
เปล่ามึงบอกดอดตาหนึ่งแล้วมึงก็ยังไม่ไปกูก็เลยชวนเล่นแอล กูอยากได้ อะไร
อะไรคืออยากได้
อะไรอย่าเครียดไว้กูไม่ได้เอา
นี่
มาเล่น damage ก็อะไร
พุ่งไปปุ๊บไอ้เหี้ย เหมือนมึงพุ่งเสียเปล่ามึงได้ช่วยเหลือป่าวะเมื่อกี้
เปล่ากูยังพูดไม่จบไงบอกว่ากูอยากได้ช่วยเหลืออะไรอย่างงี้ เออ
ผีไอ้สัตว์
โหมึงพูดไป
มันหลอนเลย เอาแล้วเหรอ
โชว์โง่ก่อนโชว์โง่ก่อนโชว์โง่ก่อน
ไม่บอกกันวะ อ๋อ
อย่าเพิ่งโชว์โง่
ดีนะ โชว์โง่นี่คล้ายๆกับร้านโชว์หวยนะ
นั่นมัน ไม่ใช่กันคนละอย่างกัน โชว์ห่วยมันร้านขายของ ของชำอ่ะ
จำตอนป.6 ได้ไหมร้านที่มันเนื้อหาเกี่ยวกับร้านโชว์หวย
เออเฮีย
ร้านโชว์หวยมี
ภาษาพาที
ร้านโชว์หวยมีหำอะไรบ้างอ๋อมี กะทิมีเหี้ยก็นั่งเขียนนะเอาให้ได้เยอะที่สุด
อืมอ่ะ
ถุย
จุ๊บ จุ๊บ ผ่านละ ไอ้เฮียต้า ไอ้เฮียโอ้แม่งเลิกไม่ถูกเลย
บ้านละ
ว่ามึงเรกแม่งมึงเรกแน่เลยเรกเนี่ย get rake ไอ้เฮียแนะนำแม่งมีให้เชนออกเบดรูนด้วยสัตว์เอ้ย
นี่เชนสายไหนวะ เนี่ยมันเชนสายไหมเนี่ย
ไอ้มาคุยกันก่อนสิยาสุโอเราเป็นเพื่อนกันไอโอเนียแล้วก็ไอโอเนีย โอ้โห กูจังเลยมึงผิดทางแล้วไอ้สัตว์
วัด ดีดีดี ดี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 
คุณนึกว่าเขาจะผิว
สัตว์ผิวเหี้ยอะไร
ไหลเลยอะไหลเป็นขี้
ไหลไปตามคีบ ก็เรียกว่าไหลไปตามคีบไอ้สัตว์ easy win อีกแล้วเหี้ยเบื่อที่หมาย
หืม เดี๋ยวกูจะอัดหน้ามึง อะไรงี้ โอ้ยจะอะเหอะ damage แม่งสึก burst ใส่กูพอดี โอ้โหว่ามึงไม่รอดแน่
ยูสุโเป็นอะไรตายวะ
เออเขาเป็นอะไรตายวะ ในขณะนี้นะฮะ เราทั้งเจ็บทั้งโอ้โหไม่รู้ว่าไงดี คิดถึงโอเมนยังเลยหายไปไหน
โอ้โหโอเมนต้องเข้าโบสถ์แล้วเหรอใช่ไหม
น่าสงสารจริงๆเดี๋ยวอีกไม่นานกูว่าซันไฟแม่งไปแน่เลยเนี่ย
ตันไฟเหรอคงไม่ไปหรอกมันเป็นหนึ่งใน item ฟาร์มเลย
ซันไฟนะ
ใช่
ซันไฟอะไปแน่กูว่าไปแล้วเปลี่ยนใหม่แล้ว มึงนี่อย่าปากมากนะ
กูปากมากในเรื่องดีอ่ะ
ถามว่าทำไมวะ
แต่กูจริงๆแล้วกูก็มีปากเดียวไอ้เหี้ยกูอยากไปด้วยอ่ะ
ไปหากัน มันเด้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 เอาค้างไว้สัตว์เอาค้างไว้เอายังไง มันนี่สัตว์ มาหากู เออ เอาไปผลักมันหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรียบร้อย
ไม่เกิด
เฮ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกูไปกูไปกูไปมามา
เอาเว้ย
เอ้ย
เฮ้ยมันเอ้ยเกิด
เอ้ยเอ้ยสัตว์เอ้ยแม่งมามากกว่าหนึ่ง
กูว่ามัน เอ้ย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  I'm go I'm go
กูไอ้เหี้ย
go I'm go I'm go I'm go ว่าคนเราคงจะไม่รอดแล้วล่ะเพื่อนลาก่อนนะที่รักไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะสุดยอด
โอ้โห อา อา
ตากเซอร์ไวเวลเลย ลาก่อนนะเพื่อน
เฮ้ยเฮียโอไอสัตว์เอ้ยไม่ได้คิด
กูตายอนาถหนักกว่ามึงอีกรู้ไหม
เกิดอะไรขึ้น
ตันไฟฆ่ากูตาย
นะ
กูตายฮะ
อือหืออือหือ
เอา
อือหือยังไง อือหือ step by step นะ โดนแล้วไอ้สัตว์
ขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าไล่ฆ่าสุดฆ่า
แอะ
เหี้ย โคตรนูบเลย
ยิงข้าวโทษ
Tread carefully.
น่าเก่ง น่าเก่งน่าเก่งเลยสัตว์
มันต้องมียาสุโอะอยู่ นี่ไงยาสุโอะยาสุโอะ
นี่ไง น้องโอะ ยาสุโอะโอโอ
ไอสัตว์มันวิ่งไวยังวะ
เล็กเล็ก โอ้แบบตาย
รักกันละโบ ตายแค่สัตว์ รายต่อไปต้องเป็นมึง มึงเท่านั้น
ไอ้อ้วน
เอามันอ้วนได้ไหนเนี่ยเฮียจาวานด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยดูเกาะแม่งก็รู้เนี่ยนี่เนี่ยไอ้อ้วนของแท้เลยเนี่ย เบ้ย
เอ้ย
มันวิ่งไวมากเลยนะ วิ่งในทันทีฮะ
ไอสัตว์กูช่วยมึงไม่ได้เพราะกูกำลังจะโดนฆ่าตาย
ไอ้เหี้ย แต่กูจะฆ่า
โดยเอสเรียว
เอสเลียวเหรอวะเอสเลียวฆ่ามึงเหรอ ใช่เหรอ
ใช่
จริงเหรอวะแม่งเลียวสัส
ไอสัตว์แม่งเรียวไร
เรือลายบะบะ
อุ้ยอุ้ยต้องตายคอมโบเดียว <laughs> ไปเถอะ ไปกันเถอะ ไอ้เหี้ยแม่งดักทางว่ะเอาเอเรียวก่อนเอาเอเรียวก่อน
หมาไอเลียวแม่งนกสาบกูจะกินโคตรได้มึงกินโคตร
เอเรียวแม่งหายละ
เฮ้ยเอา อันโกอันโกอันโก อ้าว
หายไปไหน
เต็มหัวกูเลย
เอ้ยเอ้ย
เต็มหัวกูเลย
เอ้ย ว่าโดนแน่เลย
ก็บิ้งเลยเสียงปิ้งปิ้งปิ้ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งหนักกว่ากูอีกไอ้สัตว์แม่งเดินหนี
พุ่งเลย ว่าเอ็กเรียวเนี่ยน่าจะไปฝึกซ้อมยิงใหม่
ได้
นี่โดนแล้วเว้ย
ในสุดก็ฆ่าได้ฮะ
ยิงมากกว่า18ดอกถึงจะโดน
แน่ แน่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 ดีแน่แน่ดีแน่
นะฮะ ไอเทมตีกระจายขั้นแรก
เฮ้ย
อะไรวะ
มันขึ้นอย่างกูได้ไงเนี่ย
อะไรวะ อ๋อลาก่อนนะเพื่อนเรารักนาย
มึงบ้าเปล่าไอ้สัตว์กาเลน ศัตรูของไงนั่นถูกกันตีนะแล้วได้รับความรู้ได้เกิดได้ตรงนี้เขาโอ้
โอ้
my god ทำไมแม่งมาเล็งกูวะเฮียจังไรวะ
บอกว่ามึงมีแสงสีฟ้า
แสงสีฟ้า
ลาก่อนนะไอ้แสงสีฟ้า อ้าวโทษที
กูกำลังจะตายโอ้โหจะติด970
ตาเลยทำไมมึงรีบไปตามคนอื่นสัตว์
นี่ไม่โดน โอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่หึงไม่โดน ทันเดอร์สุดยอดจริงๆยาสุโอะก็นูบสัตว์ ยังไงยังไงยังตามมันอยู่ ตอนนี้การเล่นกำลังวิ่งไล่ล่าทารอนค่าหัว500ลิบ500 บาท500ลิบเปล่า500ลิบเปล่า500 บาท500 บาทตอนนี้ยังวิ่งกันอยู่ตอนนี้ก็วิ่งตามคลิปหันไปสโลว์ได้ไหมโอ้ไม่ได้แล้วโดนสับครั้งเดียวเท่านั้น
แล้วยาสูออกมาพอดีด้วย
เดินมาก็แดกสัตว์เดินมาใหม่ว่าตายห่าเลย
ไม่ยาสูออกมาพอดีกูฆ่ามันต่ออะไร
เหมือนกูเลย
เกิดนี่หำหดเลยทีเดียวนะฮะ โคคิงมาแล้วตอนนี้
การเล่น แหละ
กัดไปหนึ่งทีนี่หำนี่หดกันเลยทีเดียว
แหมช่างมีการบอกโอ้โหแฟดหนีไปอีกแล้ว
อ้าว
ยังไงยังวิ่งตามมันอยู่
อ้าว
สนุกจริงๆเอาไอ้สัตว์
ตบยาโซเด้ง
<laughs> อีกทีนี่อีกที
เด้งสองรอบเลย
ขออีกที
เขายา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 
ขออีกทีขออีกทีกลับไปหาอีก
มันคนเหลียวไลฟ์สบอลเลย
เอ้ย
พูดตามตรงนะเดี๋ยวนี้ไททานิกแม่งเข้ามามีบทบาทแบบหลายอย่างมากในชีวิตกูอะ
แม่งพูด
เดี๋ยวนี้ กูแทบไม่ได้ออกตีกระจายแล้วไอ้เหี้ย
แม่งโคตรเกย์
ตื้อดื้อดื้อ
จะไม่มีใครต้อง
แต่มึงอย่าตายแทน
นี่ฮะ ชิบหายแล้วโลกแตกโลกแตก ตอนนี้กูต้องไปช่วยเอสเรียล
อ้าวเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเราไปหานายแล้ว ตายละ
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยแทงกันจังวะออก
เจอกันพอนอ
แม่งแทงดาวอย่างชิบหายกูเกาะ187กูยังเอาไว้อยู่เลย
มันกาเรนนี่แต่กูเอาเลดบัฟกัน
ไอสัตว์จังไรเอ้ย บุย น่ากลัวจังเลย
โดนทำอะไรกันมาเพื่อน
ก็อย่างที่เห็นนะ ไปเอาตัวข้างหลังเลย
เอ้ยเจอกัน
แล้วแม่งก็หันมาเอากู กูไม่ได้สั่งให้พวกมึงมาไอ้เหี้ยอะไรกับกูเนี่ย ไม่รู้อ่ะ รู้มากอะรู้มากรู้มากรู้มาก ไปไหนสัตว์
ไม่ได้หรอกบอกเลย
ได้แล้ว เรียบร้อยสัตว์เอาอีก โอ้โหวิ่งไปที่ผายไอสัตว์แล้วร้อยสักทีดิเร็วร้อยแล้วตึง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 
อุ้ย อุ้ย
ตึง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  ไม่ใช่ที เฮ้ยยัดเคไอสัตว์เอ้ยกูพลาด
ไม่จะไม่มีวันนั้น
โอ้ ย skill 2ไม่ทัน แล้วยาสุโอะข้างหลังมึงอะ แล้วก่อน ยังเอาได้
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
แม่งเลือดไหลออกกันไป จาวานแม่งเป็น main
เป็นเมนเลยเหรอวะ
main เลย main character main แชม หืมไอสัตว์โหดจริงๆโอ้โห warp ถอยหลังดิ เอ้า เอ้ย เฮ้ยทีโมเฮ้ยทีโม
โอ้ย
<laughs>
ทีโมเวลหนึ่งเหรอวะเวลเก้าแล้วเหรอเขามาแอบ
เวล 9
ฟาร์มแล้ว การเล่นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเราอีกต่อไปใช่ไหม
ทำอะไรกูไว้ ใช่ คือแต่ว่าการเรนไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่การเรนและจาวานอยู่ด้วยกันจะเป็นปัญหาโคตรใหญ่
Dick so big เลยครับ
แบบไอ้เหี้ยแบบ big อะ big อะ dick อะ
ดิกะนิกะ
dick อะ dick dick อะ
นิกะดิก
ใจว่า big dick
ดิกดิกนิกะดิก
แม่ง big dick มาก
ดิกดิกดิกะดิก อย่าอย่าอย่า I said อย่า
ดาดีดาดาดีดาดาเออก็กูยังไงไปดีกว่า
อย่าให้กูขึ้นนะเอสเรียวอย่าอย่าบอกไว้ก่อน
อยากออกไททานิกจังเลยเดี๋ยวออกตามดีกว่า เดี๋ยวก็ได้ขึ้นกัน โอ้โหจาวาลาน
จาวาลาน
นะ
โอ้โหนี่ไงปัญหาโคตรใหญ่
โอ้โห นี่ไงปัญหาโคตรใหญ่ ซึ่งอยู่กันด้วยกันอีกไอ้เหี้ย เฮ้ยออก
ไม่กูไม่ซีเรียสอะไรกับการอยู่ด้วยกันของแม่งหรอกกูซีเรียสกับเครื่องหมายที่อยู่บนหัวกูเนี่ยไอ้สัส
ต้องลอง1-1ดิเผื่อจะชนะ
โอ้ยเฮ้ยโดน damage สองเท่าพุ่งไป
ทีโมกลับมาพร้อมกับ item ที่น่ารัก
น่ารักน่ารักเลย
เออล้าจริงๆ
เดี๋ยวจะไปฆ่าดีโมกันพร้อมเอ็ดเรียว
เอาชิบหายแล้วมึง เอาไอสัตว์ยังไงยังไงยังไง โอ้โหแม่งเลือกตัวที่ดีมากเลยกูมาหาแล้วทางนี้
ผิดทางว่ะเพื่อน
ชิบหายละผิดทางจริงด้วย โอ้889อันตีการินไม่แรงยังวะ
ฮะ อยากรู้ไหมล่ะ ไปถามการเล่นเลย
นึกว่าจะเล่นมุกไปถามข้องไป
ไม่เว้ยจริงๆแล้วอ่ะการเล่นนี่เขาบวก Attack Damage เขาไปตีบวกกับ Blacksmith ที่เก่งที่สุดในโลกมา
แบ็กสมิธคนเก่าจากร้านช็อปอะนะ
ใช่
อ๋อที่
โอ้โหทีโม่ไอ้สัตว์
เป็นปู่ของทีโม่อะเออ เรามาถึงจุดนี้ได้ไงวะ จุดที่แมปใหม่มาแล้วเราไม่รู้สึกอะไรแล้วอะ
อ๋อ จุดนั้นมันผ่านหน้ากู
กูมาทำไม วะเนี่ย อ๋อไอสัตว์จังไรมาสู้กูนี่มานะ
ไอ้เลี้ยวไปพุ่งใส่แม่งเลยสัส
จังเลย จังไรจังไร
อ้าว
ทำไมถึงอะ ความหนี อ่ะอ่ะเอาสู้ดิสัตว์ สู้ดิสัตว์ เอ้ย เออ
ไอ้เกิด
หืม
เดี๋ยวมึงรอดูวิ่งกูนะ
โอ้โหกู โอ้
ขำอะไรสัตว์นะขำอะไรขำอะไรขำอะไร
ขำอะไร
ขำอะไรขำ
ขำอะไรขำอะไร
เดี๋ยวแม่งก็รีเลือดใหม่
ไม่
นึกดูแล้วกูไม่น่าใช้กับแม่ง แต่ที่ถ้าเราเขาเล่นกันอย่างนี้แล้วเหรอ
ไททานิก นั่นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
ว้าว บ้านเราได้ไหม
ไอ้เหี้ย
บ้านเราเป็นผู้ช่วยเหลือ
ไอ้สัตว์
ตายไปซะ
เพื่อน กูมีเรื่องอะไรจะบอกมึงมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากคืออะไรรู้ไหม
โอ้ย
กูคลิกไม่โดนตัวแม่ง
ตัวอะไร มิโซ
ไม่คลิกไม่โดนยาสุโอะ
ผมไม่แจกกับโรแล้ว มันแจกกันแล้วเนี่ยเฮีย
จากตอนแรกก็ชนะอยู่
โอ้โหแดกทีโม่ดักแดกทีโม่ตายหาเบอร์
เนี่ยตอนแรกก็ easy win นะแล้วแจกกันไปแจกกันมาแม่งเริ่มไม่ easy win
ทำไมมึงทำอย่างเงี้ยไอ้เดียวทำไมไม่เดินหนี กูต่อเดินมาตรงนี้แล้วไปดีกว่าวะ ตอนนี้เรามีปัญหาแล้วไหม Come on Come on เหี้ยไอสัตว์ไอเหี้ย
เกิดฆ่ามันด้วย
ไอ้ไม่ได้ damage กูน้อยเกินไป อ้าวอ้าวอ้าวทางตันแล้วมึงอ่ะ โดนแน่
เจอ damage สองเท่าอ่ะ damage สองเท่าอ่ะเฮ้ยแต่กูไม่มีเฮ้ยแต่มันไม่มี damage ว่ะเฮ้ยเดี๋ยว
อึก อย่าดูถูกมันสิ
What the fuck
เอ้ยเดี๋ยว มึงไม่ออกดีกว่าไอ้ไททานิกเนี่ย
มันต้องออกเป็นคอน้ำแข็งนะ <laughs> จุดนั้น
ขนาด damage 111นี่ยังเอาไม่อยู่เลย แหละ
แต่อาเซียนี่แบบ ออกเคียอะไรของมันมาเนี่ย
อืม
อ๋อหูโกเหมือนกันนะ
อันจะออกเหรอวะ
ไม่พระ
ที่รู้แม่งมีออกหน้ากากเวท
ไม่ ทหารแม่ง
อืมอ๋อเหรอ
เหี้ย
อ๋อเหรอ
ตีแต่จะพูดตรงมันตีติดสีม่วงด้วยครับ ดูดิโอ้โหหายอย่างไวเลือด
อื ทหารแม่งเถื่อนสัตว์
เดี๋ยวลองไปเล่นดู
เดี๋ยวลองมาเล่นเนี่ย
กูมาถึงจุดนี้ได้ไงจุดที่ ทารอนวิ่งโคตรไวเองดูดิ อย่างกับมัตเตอร์เยียนติ
แต่มันจะเยียนติแม่งแพงกว่านี้เอ้ยชุไอ้แม่งเร็วกว่านี้
แต่ skill มัตเตอร์ยีนี่ทำให้กูปลอบใจได้หลายอย่าง
กูพุ่งผิดไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์เอาให้แม่งตายไปเลยนี่
ใครก็รู้ว่ากูเลี้ยว
อ๋อแม่งปลาเห็ดมาด้วยนะ
เอา ปลาเห็ดไอ้สัตว์ปลาเห็ดอะปลาเห็ดอะ ปลาเห็ดเหรอ
เออปลาเน็ต
ปลาเน็ตเลย
ปลาเน็ตเลยสัตว์
คาเน็ตเลยเนี่ย
เออคาเลย
นี่มันคิดอะไรคาเน็ตอะไม่เคยดูอะเรื่องเดอะ Amazing Spider-Man อะ
เฮ้ยมึงไปนี่ก่อนไปกลางก่อนไปกลาง เด็ก
อะไร
เออไม่ต้องหรอกมึงดันไอ้นี่ไว้ กลางอะสบายแล้ว
กูวาร์ปมา
อะไรไบโอเนตเหรอ ไบโอเนตเหรอ วิเลือดเต็มว่ะวิเลือดเต็มว่ะ
อะไร
วิเลือดเต็มว่ะ วิเลือดเต็ม วิเลือดเต็มเลย กันเลนมึงออกเฮี้ยนแต่มึงมันอะ กดแล้ววะ นี่แน่สัสอ้อยกระตวก โอ้ยโดนดิ ไม่ละข้างหลังมึงอะเพื่อน
อืม
โอ้ลาก่อน
ปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูไปเถอะ ปล่อยกูไปเถอะ เอา
<laughs> หนักกว่ากูหนักโอ้ย <laughs> เกิดเหี้ยอะไรขึ้น
กูนี่เอ่ยคำนี้ให้เลย
โบโบไอ้เหี้ย กูนี่อย่างนี้เลย พิมพ์ไม่ครบว่ะ
พูดจาก
ไปไปไปนี่ก็น่า
เอสเลียวได้มาถึงจุดนี้ได้ไงโอ้โหการเล่น เลิกคุยเลย เรื่องจะไม่มีใครต้องตายหันกลับไปพุ่งไฟ
มันไม่เข้ามาสู้
ไปเลย
โอ้ยาสุโอะ Don't let Yasuo go. นาย แล้วมึงสู้กับตัวเหี้ยอะไรอยู่นะ
ไม่ การเล่นไม่ตาย
เป็นไปได้ไหมเนี่ย
เนี่ยกูไล่ฆ่าการเล่นเป็นไปได้วะ
Without a sound.
เดี๋ยวมึงรอออกไอเทมนี้เสร็จก่อน
กูนี่ใจจริงจริง โหดูแต่ละคนแต่ละ แทงทีม
กูไม่ได้แทงกู damage
โหมึงอย่าพูดเลยเลือดเยอะชิบหาย
แทงเลือดเราพอดี
อ้าวเขาตายกันชิบหาย อ๋อเอเชียตายคนเดียว ไป โอ้
เอเชียมันลุกขี้
รอดูของอันตีใส่
เสียงนี่เหมือนขี้เลย
อันตีนี่ไม่ใช่ขี้ขี้ หนักกว่าขี้ กูต้องออกเลยวะ อ๋อนี่ไง
ไอ้เกิดมึงดูทารอนวิ่งดิ กูว่ามึงจะดีได้ยังไง
ไหนวะ
ดูกูวิ่งดิโคตรโลดแล่น
ไอ้ชาติวิ่งไวไปไหม เย็ดเคกูตีไว้ กูจะเป็นอย่างอาโอนี้ กูจะเป็นอาเบะม่วง ม่วงม่วง บอกคำเดียวระวังนะจ๊ะ ไงสัส ทำอะไร กดยกเลิกไม่ได้เหรอ ตีกูกัน ตีกูกัน ตายดิสัส อุ้ย เอาเข้าไป ชื่อเหลือ31มาปักแค่นี้นะปักแค่นี้นะปักแค่นี้นะปักแค่นี้เหรอปักแค่นี้เหรอนั่นแหละ เย็ดเค ถามว่าเย็ดเคเรื่องอะไร แม่งอยู่3จุด
มันกูไม่ได้เย็ดเคกูตะลึงกับเลือดกูเลย เฮ้ยแต่สายนี้ก็โหดไปอีกแบบนะ แบบมันยืนสู้กับพวก สายแทงๆได้อยู่
ก็ไม่มีไททานิกเป็นตัว หลักอะ
โอเคโอเคสายเนี่ยโอเคเลย แล้วก็ออกคอน้ำแข็งเนี่ยโอ้โหโอเคหนักกว่าเดิม
เอาให้มึงไม่ต้องหนีไปไหน เยสเชนแม่งเวล2แล้วอ่ะ
เย็ดเย็ดเย็ดตบมือปอแปะ
แต่ได้บีลบว่ะ ตายเยอะเกินไป